หมอแบต ระวังไงอยู่จอดในรถอยู่ ในรถพวกเนี้ย
มันที่เราจะพอออกคือ
ไปชาร์จเตียน ไปชาร์จ
ยังไปจังไหนไปดึงออกอะไรเนาะ
เฮียนไปน้องมีหมอบ่ได้ว่าเสียไปชาร์จได้สิไปเปลี่ยนน้ำหมอ สิไป เปลี่ยนหมอใหม่มามันชาร์จที่บ่ทันดอก เอาตัวนี้สิไปชาร์จก่อนซั่น
ผมก็หนาพ่อแกรถใหญ่มาก
เอาขอ รถเก๋งกไก่ธง 1274 นะครับ อุบลราชธานี อุบลราชธานีนะครับขยับรถแน่รถข้างในออกก็ได้
เดี๋ยวรถคันน้อย
คันที่สองนะครับบใบไม้รเรือ 7040นะครับศรีสะเกษรถเรือนะครับขยับรถนะครับนิดนึงถ้าข้างในอยากออกนะครับ ขอความกรุณานะครับ รถมอเตอร์ไซค์ 2กไก่นอเณรนะครับอุบลราชธานี 4328นะครับ ขอความกรุณานะครับขยับรถนะครับเด้อ ที่ลานจอดทางทิศตะวันตกของ
บังหนึ่งตัวนี้
ของเฮานี่ของเฮาอยู่บ้านไหนเนาะ
บ้านฟ้าครับ
บ้านดินฟ้าบ่ครับ แสดงว่าเป็นค่ายใหญ่แม่นบ่หั่น
หัวแต่เฮ็ดปีนี้แหละครับ
แหน่
บ่ทันใหญ่ดอก
ครับ บ้านเกิดตูครับ
อยู่บ้านดินฟ้าบ่
ครับ
ไปพระเยเศษบ่เนี่ย
โอ้โหรายละเอียด บ่ฮู้บ่ฮู้
มีมือครับเดี๋ยวของไง ส่วนเฝ้าล่างเฝ้า เข้าสู่เอานี้จะไปหุ่นเราของไงเรา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาแล้วมา
จังหวัด
ราศีก็ยัง
ได้บ่ล่ะราศีได้บ่ล่ะหา บ่ราศีก็ได้อยู่บ่หา ได้อยู่แม่นบ่
เมียผู้ว่าอยู่นั่นตัว ถ้าจุดบางเดียวครับเขาสั่งปิดเลย
เดี๋ยวเบิ่งมืออื่นดูเนาะ น้องเลี้ยงเสียง
มันข้านสามบาทเลย ว่า
ตื่นแต่เช้าๆมันหนาวบ่
คนหลังนี่เปลี่ยนมือบ่ได้แม่นบ่
ได้เปลี่ยนมันบ่ยากหรอกครับ
เมื่อยก็เปลี่ยนกันก็ได้
แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
พวกผมบ่ถือปานใด
เมื่อยแน่ผู้นึงเมื่อยก็เปลี่ยนผู้นึงก็ไป
เอามาซอย ถ้าเอาจากเศร้าบังเอาแต่ทีมบั้งไฟก็หลายเติบแล้วนี่ พอทีมหนึ่งก็หาหกคนแล้วแม่น
บ่อยากโฆษณาไว้แต่ เป็นเนินเลย
ปีหน้าโรงเรียนจัดเองเถอะวะ
แม่ค้าเพิ่นนำแน่ บางเทื่อแม่ค้าเพิ่นมาขายของถูกจากมาทางอื่น เงินหลายกว่านี่นะ เสีย อยากมาเด้
แม่ค้าบ่ได้ขายของเลย บ่ใช่เพิ่นก็ยังจำได้อยู่เว้ย
จำได้เนาะขายอยู่
เอาเลี้ยงผมเลย
ไปนำทางนี่แล้วครับไปนำทางนี่ละเอ้า
แม่น ไม่เจ้าไหวมี ไปเรียนเจ้าเรียนไหน ราคาเท่าไหร่ 400
530เฮ้ย530เฮ้ย
เออ500
530
250 250แล้วล่ะ แล้วล่ะมือถือตรงไปแล้ว ถือล้อไปแล้ว ระยะ บักนี่ก็น่าเห็นได้200คือกันนี่บักนี่น้อยเอาราคาเลยมา
เอาที่530
เออกู500กู500กูละ มา500มาหากูนี่
เอาบางว่าหันขึ้นได้โยนลงน้ำ
เอาไปมานำก่อนมานำก่อนครับ มานำซื้อ
ว้าย
มันจุดว่าเขา
มานำก่อนมานำก่อนเขาเรียกมานำไปก่อนมานำไปก่อน
โอ้ ย
มันไม่ได้ล่างดิ
บังแรกแห้งมันจะได้โยนลงน้ำเนาะ
มานำก่อนครับ
คือได้ฝนตกทีนั่น คือได้ฝนตกครับ
เอาบางนี่ของโรงเรียนครับบางนี่ของโรงเรียนครับ
ไปโรงเรียนมานี่
ครับผมของโรงเรียนครับก่อนน้ำเพลงครับ
บังไฟขี่แขวมาแล้ว
ไปสร้างดิ
เออเปิดไปไหน ถามอยู่นี่อีกอย่างคืออะไรเขาว่า500เขาว่า500เขาบอก เขาว่า500เขาว่า
จอดรถไปพี่จอดรถไปคนนั้นย่างมาก กับลูกชายตรงเนี้ย
อ่า
เพิ่นเอาไปประชุมเดี๋ยวเพิ่นขี่รถออก
ไปเท่าไหร่มาเร็วเร็ว
นี่เนี่ยเพิ่นว่าคิว3หมดเลยบัดนี้ว่าคิวแรก
แม่นเพราะว่าคนสิพาไว้จูดดอกคนหลังคนสิพาไว้จูดแต่ปกติว่าสิถามหมู่แล้ว
มีสองบังไหมบ่
อ๋อ
เอาบางนี่เอิญแขกกันครับ
ครับ
บางนี่เอิญแขกกัน
แล้วนี่ เขาแล้วสี่บังเขารอบ
ตัวนี้ได้เขาอยู่ในเนาะ
เขาคือกันสี่บังก็แค่สี่บัง เพราะว่าบังนี่จูดไปแล้วก็คือปิดแล้ว
มันก็จุดบ่ก่อนไฟมัน
สวัสดีครับ
นี่บังนี่จูดแล้วก็คือปิด ปิด
บอกไฟเดี๋ยวบังไงโอ้
บังไฟน่ะมันจะหลายบังอยู่แต่ว่าที่นี่คันบังนี่จุดขึ้นไปแล้วรอบนี้เขาก็ต้องปิดรอบใหม่เขาก็ตั้งใหม่ แม่ แต่มันก็ต้องปิดบังแรกได้น้อยหลายเว้นจากว่า
ตามกติกา
แม่น
ไอ้บอกเจ้าของมาซ่าก่อน
ตัวนี้เพิ่นก็ฟ้าวเนาะเฮ็ดจังได๋เฮาก็อยากให้เพิ่นจุดบัดนี้
ลมบ่ดี
เฮาก็ล้างมือบ่ได้
ไปอยู่ไฟไง
ครับครับ
อยู่ท่าบ่อยู่ใจครับ มาแป้นบ่
โรงเรียนนะมาครับโรงเรียนมาซอยบุญมาซอยบุญพี่น้องมาซอยบุญพี่น้อง มาซอยบุญพี่น้อง
ปูน้ำมันไม่ใช่อย่างนี้อะไร
อ๋อ
ครับพี่น้องวันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากท่านสจปริโชติจารุรัตน์กุลนะครับวันนี้ได้มาเป็นประธาน ในการจุดบั้งไฟ นะครับของบ้านเพชรบุญเจ็ดบุญของเรานะครับ ต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงมากนะครับ วันนี้ท่านมาให้เกียรติเรานะครับมาเป็นประธานเปิดงานในการจุดบั้งไฟนะครับท่านสจปริโชติจารุรัตน์กุลนะครับ สำหรับบั้งไฟตามที่ท่านสปจได้แจ้งไปแล้วนะครับ บั้งไฟอึ่งไข่บนมานะครับวันนี้ วีรวัฒน์อินจิตวันนี้นะครับก็ได้นำบั้งไฟมาช่วยงานของบ้านเราด้วย ครับสำหรับบั้งไฟที่นำเข้ามา นะครับขณะนี้ก็ จะเที่ยง แล้วขอให้แจ้งคณะกรรมการนะครับบั้งไฟที่นำเข้ามาให้แจ้งคณะกรรมการและก็ท่านปลัดนะครับทางอำเภอนะครับตอนนี้ก็ลุงกำลังตีตาเบอร์บั้งไฟอยู่นะครับขอความกรุณาบั้งไฟทุกบั้งนะครับ ได้ตีตาบั้งไฟนะครับได้ตีตาบั้งไฟที่นำเข้ามานะครับ เพราะว่ามันเป็นระเบียบนะครับเป็นระเบียบนะครับต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะครับแจ้งให้ทราบก่อน บั้งไฟบั้งกำลังขึ้นทางอยู่บั้งนี้
ได้ครับ
ไล่เลยบ่
ผมโมโห
ของไผ่นอ ของโรงเรียนบอก
มาเร็ว
นะครับแจ้งด้วยนะครับคณะกรรมการเวลา
เที่ยงบ่ จะเที่ยงได้เนี่ยเที่ยงนั้นบ่
เพียง200
ผมเป็นเพียง500เลยเพียง200
138ผมพี่ยังไง300
โลก
นี่
123
บ่นั่นไปเปิดราคาได้เนี่ย
กติกานะครับ กติกาประเพณี
บ่ บ่อะไรคน
กติกาสากล
78ได้บ่
เหมือนบ้านอื่นทั่วไป
200 250
กติกา
2728
ขึ้นไปหางขาดยุติเวลานะครับขึ้นไปหางขาดขาดสั้น หรือขาดหน่อยก็ตามขาดหลายก็ตามนะครับยุติเวลาทันทีนะครับ ขึ้นไปสูงๆตัดซาก หางสมบูรณ์ เวลาเดินต่อนะครับ ตัดซากเวลาเดินต่อถือว่าสมบูรณ์ ถ้าหางขาดนี่ยุติเวลาทันทีนะครับ
ผมผู้ทางทางกันเด้บ่ทางนี้
สุแตกคาฐาน มีเวลานะครับทุกบัง ควรออกจากดากมีเวลาทุกบังนะครับได้เสียนะครับ รับทราบทุกค่ายทุกคณะ รับทราบนะครับ
อย่างแค่เดียว
พอดีวันนี้จริงๆแล้วเชิญท่าน นายกนะครับคุณพ่อของท่านสจปริโภทพอดีวันนี้ท่านติดภารกิจ
เท่าไหร่ตัวไงนะร้อยหนึ่งไงเอ้า
อ๋อนะครับท่านมาแต่ท่านกลับก่อนนะครับไม่อยู่แต่ท่านสจนะครับวันนี้ ขอบคุณท่านด้วยนะครับท่านส
เราเล่นราคาเดียว
ลูกชายนะครับ
ราคาเดียว
ปริโภทนะครับ หรือจ่าวุฒินะครับหรือว่านายกเพ่งนะพี่น้องเราผู้หูจักนี่นะครับ นายกเพ่งนายกเพ่งนะครับ พ่อใหญ่เพ่งพ่อใหญ่เพ่ง หูดีหูจักดีนะครับ
เอาไปเห็นไฟของไฟเห็นเลยเนาะ
เป็นไง28ลงไหนไปกินเบอร์เดียว
ครับผม
ครับซอย
ย่าง28ลงครับผม หาคุณไม่ได้นะครับ
ธงเขียว โบกสะบัด ขอให้ทีมงาน จงโชคดี3 2 ไป ไปหัว
แลนแห้งมาลัด
อยู่ตรงฝ่าเท้าพื้นเดียวนะครับ บ่ต้องย้านบ่เห็น ลงมาต่ำๆ จังเบิ่ง กรรมการชุดนี้รับรองบ่มีโมเมนะครับ ถ้าเห็นบ่มีหาวดี ตอนนี้เริ่มขวาง เริ่มโยก เริ่มขวาง เริ่มโยก เบาๆ 140 ผ่านไป รูปลักษณ์แบบนี้ เบาดี เบาดี ตกบ่ไกลพี่ไกลน้องนะครับ ย้อนหาพี่หาน้อง ตกเกินกันใหญ่ๆ นี่ละ ผ่านไป ไปนะครับ ไปย้อนเข้าบ้านนะครับ 220 ผ่านไป ไป
ไปผม ตี ตี ไปผม
ชัดเจนตลอดนะครับ ทีมงาน ต้องสองสามตัวติด 70 ผ่านไป ตีสามฟ้านะครับ ทำลงมา ตึง 377 คะแนน
240 ผ่านไป เบิ่งกันไปนะครับ ย้อนเข้าในบ้านนะครับ บ่กลับมาหรือว่า ลงไปย้อน กลับมานะครับ ย้อนนะครับ 390 องศานะครับ 270 ผ่านไป เลข 300 นะครับ สบายสบาย 290 ผ่านไป ลอยตามลม เคลื่อนตามลม เบาๆ นิ่มๆ 305 ผ่านไป ยังนะครับ ยังบ่ทันลงนะครับ 320 ผ่านไป
แนมบ่เห็นเอาเว้ย
30 ผ่านไป
เมฆ ตัวเลยเมฆ
ช่องว่าง 40 ผ่านไป
ขนาดลมเด้เนี่ย ขนาดลมเด้เนี่ย
เป็นไฟไปไกล ชัดเจนไปแล้วนะครับ ทีมงาน ตั้งเสาสามตัวติด 70 ผ่านไป ปีศาจฟ้านะครับ ต่ำลงมา ตึ้ง 377 คะแนน
สำหรับรถนะครับที่กำลังเดินทางมานะครับ เข้ามาบ่ได้เด้อนะครับ หาที่จอดข้างนอกนะครับตอนนี้ โอ้ มาหลายแฮงนะครับตอนนี้ หาที่จอดนะครับข้างนอกเลยนะครับ เข้ามาฝั่งหนองนี่มาบ่ได้แล้วนะครับ บั้งไฟที่เปิดงานนะครับ ของท่านประธานสว่าง อินทร์นะครับ แล้วเสร็จแล้วท่านก็จะเดินทางไปทำภารกิจต่อนะครับ ท่าน สจ. วรโชติ จารุรัตน์กุลนะครับ สจ. แบงค์ ลูกชายเสี่ยเฮง ผู้ใหญ่เฮงนะครับ ขอบคุณทุกหน่วยงาน ท่านจำรัส กองแก้ว ว่าจั่งใดเนาะ 230 บั้งไฟขององค์การบริหารส่วนตำบลรักแร้นะครับ จุดไปเมื่อกี้นะครับ เอา บาดนี้บั้งนี้เป็นบั้งของท่านประธานสว่าง อินทร์ธรรม ท่านประธานสว่าง อินทร์ธรรมครับ เป็นท่อ 3 นะครับ กำลังขึ้นสู่ฐานอยู่ตอนนี้นะครับ จะเรียนเชิญท่าน